คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุ1ขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเอ็นลมกาวครับ
ผมอาร์ตใหญ่เพชรบุรีครับ
ผมทอมทยางครับ
นะครับพบกันเราอีกเหมือนเช่นเคยนะครับสามหนุ่มสามมุมนะครับนี่เป็นไง
นี่
วันนี้น้องๆขอมากันเยอะว่า ก้องอ่ะ ก้องนะครับ ตีสุดแรงเนี่ยมันจะหนักขนาดไหน นะครับตีสุดแรงเนี่ยมันจะเจ็บขนาดไหนอยากรู้ว่า อานุภาพของก้องเนี่ยที่นักโทษมันกลัวนักกลัวหนาเนี่ย
อืม
อ่ะพี่อาร์ตลอง
จุกแน่นอนข้างหลังนี้
จุกแน่นอน ปิดพัดลมให้หน่อยครับ
อู้ อู้
โอ้โห หนักนะ ทำไมนักโทษถึงกลัว
มึงตีจริง
ยังไม่ได้ง้าง
กลัวไหม
ก็มันตีข้างหน้าทะลุบังไอ้ตีข้างหลังลุกทะลุบังหน้าไง
อืม
เออ
นี่ตายได้เลยครับ
ตีหลังนี่ออกปากโอ้โห
ตายเลย
อืม
เลยนะ
ช้ำในตายได้เลย
ทำไมตาย
พ อว่าลงตุ๊บคิดว่า
ฮะ
โดน3 ทีขึ้นห้องไปแล้วเอาจิ้งจกยอดเลย
ฮะ อันนี้ไม่ได้เอามายัดตูดนะ
ไม่ใช่
เอามาตี
โอ้เสียไม่ได้ดิ
เคยโดนไหมต้องถามพี่ไอ้ก่อนเคยโดนไหม
โดนตลอดอะ
โดนตลอดความผิดอะไรถึงโดนเอาหน้าอ่อน
โดนตลอด
พูดไม่ออก
พูดไม่ออก
เคยเลี้ยงหน้าอ่อนไหมครับเนี่ย
เคย
เคยใช่ไหมเคยปีหน้าอ่อนไหม
ไม่เคย
สาบาน
จริง
ตายฟรี
ตายฟรี ตายฟรี
นี่อย่างพี่ทอมนี่เคยเลี้ยงหน้าอ่อนไหม
เคยอยู่นุ่มอยู่นุ่มอ่ะ
เคยปี้ไหม ไม่เคยสาบานไม่สาบาน วันนี้นะครับนี่มาดูกล้องนี่เดี๋ยวเราไปดูต้นกล้วย ตีคนน่ะเดี๋ยวมัน จะเจ็บไปโอ้กล้องมันหนักจริงนะเนี่ย
อืม สาธิตให้เขาดูต้นกล้วยดีกว่า
ดูดิ ต้นกล้วยดีกว่าเอาพี่อาร์ตเป็นคนตี เดี๋ยวผมจะถือ ตีฝั่งไหนดี
ฮะ
เฮ้ยเพื่อนไปตีฝั่งนู้นไปทางนู้นสิ
อ๋อทางนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม
เออ
อ๋อเพื่อนถนัดฝั่งนั้นใช่ไหม
ใช่
ทำฝาทำฝา
เอาเดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะ ตีเวลาตีเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะ จับสองมือเลยนะเวลาเขาตีเราเนี่ย
ใช่ต้อง จับท่านี้
อืม
จับสองมือเลยใช่เอาลองหวดวงสวิงดูก่อน
จับท่านี้ ก็ ท่านี้ไม่ต้องเต็มแรงใช่ไหมเขาหัวก็หัวท่านี้ไม่ต้องเต็มแรง
ใช่ เพราะว่ามันหนักหัวไปแล้วนะ
มันหนักอยู่แล้ว
ตีเนี่ยตายเลยนะ
ตายดิ
ช่วงไหนหนักสุดช่วงไตเนี่ยนะช่วงเนี่ย
ใช่ ก็ตีวันนี้ตายพรุ่งนี้ โดนตี
เนี่ยแล้วคราวนี้น้องๆอยากว่าพี่เอสลองเอากองตีสุดแรงให้ดูหน่อยจะบ้าอะไรให้พี่ไปตีใคร
ไม่ต้องสุดแรงหรอก
ไม่ต้องสุดแรงถ้าตีคนตายแน่นอน
ตายช้ำในตาย
ลองดูต้นกล้วยดูก่อนแล้วกัน เฮ้ยทอมเพื่อนหลบมาหลังเรา
เอาเลยนะ
เอา
เอาแรงๆเลยนะ
ไม่แรงเลยหรอ
เอาแบบเจ้าหน้าที่ตีอ่ะ
อ๋อเอาละเอาละ
โอ้โห โอ้โห
สองมือ
นี่แค่
ทีเดียวนะเนี่ย
นี่แค่ไม่ใช้แรงเยอะไหม
ไม่เยอะไม่เยอะ
ใช่ตะกี้ดูแล้วไม่เยอะมาก
ไม่เยอะ
ต้นกล้วยหักเลยนะครับเนี่ย คิดดูสภาพถ้าเป็นหลังคนน่ะ
ถ้าเป็นหลังคนก็ละเอียดอ่ะ
ปกติ ตอนพี่อาร์ต
ไม่แตกนะไม่แตกไม่แตก
อะไรพี่แตก
หลังไม่แตก
หลังไม่แตก
ไม่แตก
หลังจะ
ไม่แตก
เต่านินจา
ใช่แต่ช้ำข้างใน
จะนูนเนี่ยเป็นหลังเต่าเลย
ช้ำข้างใน
เคยโดนตีแล้วใช่ไหม
เคยแล้ว
ไปเคยโดนตีไฟหนึ่งกี่รอบกี่ทีถ้าความผิดอะ
ประมาณ ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงไม่ได้นับเลยใช่ไหม
ไม่นับ
ตีไม่เลิก
พี่ทอมเคยโดนไหม
เคย
โดนก้องเนี่ยนะ
สลบเลย
ผัดกันมา
ผัดกันมาผัดกันยังไง
ผัดกันมา
คือ
ผู้คุม
ผัดกันมาเราเหรอ
ก็คือว่าคนเนี่ยเหนื่อยแล้วอ่ะอ๋อเฮ้ยเอาไป
เอามาเอาพี่ทอมลองดิ
ประมาณ
ตอนล่าง เดี๋ยวอย่าเพิ่งไล่ลมก่อนถามไล่ลมให้
ไล่ลมไล่ลม
น้องๆบอกว่าให้ถามไล่ลมยังไง
ไล่ลมไล่ลม
ของอยู่ไหน
ไล่ลมของอยู่ไหน
ใครเอามาให้มึง
อันเนี้ยเขาเรียกไล่ลม
ไล่ลม
เนี่ยไล่ลมก็จะ หนักเลยนะเอาไล่ลมข้างล่างก่อนเดี๋ยวกล้วยหักนี่ไล่ลมของอยู่ไหนอันนี้ไม่นับนะ
เออ
นับไหม
ไม่นับไม่นับไม่นับ
อันนี้ไม่นับ เอ้ยมึงเกมมาจากไหนใครเอาให้มึง ผมไม่รู้ครับผมนะไม่รู้เหรอไม่รู้เหรอเอาซัดไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้นี่นี่
ไม่รู้ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้นี่นี่ดู
ไม่รู้เรื่องไง
นี่นะ
มาจากไหน เอาของมาจากไหน
คุณด้วยใจเย็นนี่คุณด้วยนึกถึงได้ใช่ไหมได้เลย
ไม่ได้เลย
นี่ดูไว้นะครับ คนที่ตีที่อะไรนะ ผมอะเห็นกองปุ๊บผมนึกถึงอดีตนะใครตีผมจำได้หมด
นี่เป็นเรือนจำไม่นุ่มเขาเอายางมาพันเลยนะแล้วตากแดด
ยางใช่ยางพารา
แล้วแฝดตากแดดอะไรเงี้ย
ยางพาราจุ่มยางพาราแขวนแดด ข้างในเป็นยางรถเนี่ยก็เทปพันเฉยๆก็เพราะว่ามันมีกองงานพับถุงข้างในนะ ก็เอายาง
ชุบไปนี่ชุบดอกไม้ ชุบดอกไม้
ชุบมาก็เอาหัวเนี่ยไปจุ่มกาว
ใช่
ก็ไปแขวนตากแดด
แล้วก็ยังไม่เสร็จจุ่มหลายรอบ
พอแห้งเสร็จก็มาจุ่มอีก
จุ่มอีกจนหัวเป็นแบบเนี้ย
บางเรือนจำก็เอาลวดพันด้วย
เอา
ลวดพันเสริมน้ำหนักเข้าไปอีก
แต่คิดว่าแค่นี้ก็นั่นแล้วแต่ข้างในใหญ่กว่านี้นะ
ข้างในใหญ่กว่านี้กลมขนาดนี้ใหญ่กว่านี้
ไม้ก็สั้นกว่านี้หน่อยแต่ไม่ยาวนี้
ก็แล้วแต่ก็เสียบไว้อะใหญ่กลางเล็กอะไรลงมา
ให้เลือกเอา
นี่ดูต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยยังเป็นอย่างนี้เลย
นี่แค่สองที
นี่แค่สองที
นี่ตีไม่เต็มแรงด้วย
เนี่ยต้นกล้วยอะดูสภาพต้นกล้วย แล้วนึกถึงถ้าเป็นคนอะมันจะขนาดไหน
แต่เราก็ผ่านมาแล้ว
มันหนักนะเนี่ย
ตีข้างหลังด้านมั้งหน้าเลย
หนัก
เนี่ยดูดิยุบหมดเลยเนี่ยแค่ไล่ลมเองเนี่ย โอ้เนี่ยนะครับแต่สมัยนี้มีไหม มีไหมสมัยนี้คิดว่ามีไหม
ก็ยังน่าจะมีอยู่นะ
บางคุกบางเรือนจำนะ
บางเรือนจำน่าจะมีอยู่ถ้าเรือน
จะเริ่มจะหมดไปแล้วแหละ
เริ่มจะหมดแล้วเพราะผมไปหลายๆที่มาก็ไม่มีละ
ญาติร้องเรียนไงมันมีผลกระทบกับข้างใน
กระบองได้แค่นี้
ศอกเดียว
ศอกเดียวกระบองได้แค่นี้นะเจ้าหน้าที่อ่ะเนี่ยได้แค่นี้นะครับ
เวลาตีก็ต้องได้
45 องศา45 องศา
นิดเดียว
ตามกฎ
ใช่
นิดเดียว
จะมาตีแบบสมัยก่อนแบบอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะสมัยก่อนตีอย่างนี้นะเวลาเขาโมโหอ่ะ เพราะว่า
นิดเดียว
เวลาเขาถามอะไรเราตอบไม่ได้ไง
ใช่
ตอบแล้วแบบว่า เขาโมโหเขาอะนะ
ใช่ เวลาตอบ
นี่ง้างงี้เลยดิ
ถ้าเราตอบไม่ได้หรือว่าเราไม่ตอบเรากัก ว่าไม่ให้เพื่อนเจ็บไม่ให้เพื่อนอะไรเราโดนอีก
โดนหนักโดนหนัก
พอตีนี้
พูดง่ายไม่ไหลอ่ะ
ไม่ไหลไม่ไหลไม่ไหล
ไม่ไหลก็โดนหนักไป
มีไหมบางคนง้างมาหัวหน้าอยู่ในตู้ล็อกเกอร์ มีเหรอ
แยะ
แบบว่าแค่ง้างอ่ะอยู่ในตู้ล็อกเกอร์ครับ
มีนะก็มีนะ
แต่สมัยนี้เหลือแค่
นิดเดียว
คือไอ้ศอกเดียวขนาดนี้นะครับแล้วก็เนี่ยมีอยู่แค่นี้นะครับ
เหลือ
แล้วก็ตีได้แค่
45 องศา
45 องศาคือขนาดนี้
ห้ามเนื้อ
แล้วก็ต้องตีต่ำกว่า ตูด ด้วยใช่ไหม
ตีหลังไม่ได้
ตีหลังไม่ได้ ใช่ไหมครับสมัยนี้นะครับ
ก็เอว
ตีต่ำกว่าเอวก็คือแถว
จริงๆกฎนี้ก็มีมานานแล้วนะ
มีมานาน
แล้ว
แต่เขาไม่ได้ใช้กันไง
แต่เขาไม่ได้ใช้
กัน
ทำไมเขาถึงไม่ใช้กันถ้าตีข้างในเราสามารถ บันทึกกล้องวิดีโอได้ไหม
เรา
ไม่มีอะไร
โทษอ่ะ
ไม่
ได้
แล้ว
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้ไง
ส่วนข้างในเวลาเกมอย่างว่าวันนี้เกมพรุ่งนี้งดเยี่ยมญาติเลย
งดเลย
งดตั้งแต่วันนี้แล้ว
งดตั้งแต่วันนี้เลยวันที่เกมงดเยี่ยมญาติ
งดเลย
งดจดหมายงดอะไรเลยนะ
งดหมด
กัน
ตัดทุกอย่าง
กันไม่ให้
ไม่ให้ญาติเห็น
ไม่ให้ลองเรียนไม่ให้ญาติเห็นโอ้โหถ้าญาติเห็นนะเราไปเห็นสภาพถ้าลูกเราเห็นลูกเราเดินมากันนะ ไม่โดนอะไรมา โหพ่อแม่คิดไง เนี่ยจำไว้เลยนะครับฝากถึงคนที่ตีอยู่นะ ไม่
คนที่ตีอยู่
ไม่ได้ฝากถึงใครนะครับคือ
ฝากคนที่ตีอยู่
คนทั่วไป
ที่ตีอยู่
ที่ตีอยู่
ผมไม่ได้พูดนะเอสพูดคนเดียว
ใช่ว่า ผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะแต่ว่าถ้าคนที่ยังใช้อยู่อันเนี้ยใช้อยู่หรือตีอยู่ ก็
เลิกเถอะครับ
เลิกได้เลิกนะครับเพราะว่า มันบาป
มันหนักไป
มันหนักไปแล้วคนเหมือนกันอ่ะ คนเหมือนกันแล้วเขาก็ไม่ได้ไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ให้แล้วเขาไม่ได้มาทำร้ายเรามากเพียงแค่เขาผิด
วินัย
ผิดวินัยเฉย
ในเรือนจำแค่นั้นเอง
ก็
เตือนได้อะไร
ตัดชั้นเข้าไป ตัดวันรถเข้าไป
ตัดเยี่ยมญาติไป
ตัดเยี่ยมญาติเข้าไป
แค่นี้ก็แย่แล้ว
โอ้แค่นี้ก็แย่แล้ว ยังทำไมมันถึงแย่อย่างโทษสูง
โอ้โหตัดชั้นนี่มีคนเยอะนะ
ตัดชั้นอย่างว่าโทษ25 ปีตัดเป็น1ชั้น
สมมติจากกลางเหลือเร็ว
กลาง
อภัยโทษมาไม่ได้เลย
ใช่
โทษสูงนี่มันจะได้อภัยสูงด้วยนะ
โทษสูงก็ได้
อภัยเยอะ
เยอะ ต้องมีชั้นด้วย
ต้องมีชั้นด้วย
อย่างชั้นดีมากได้เยอะสุด
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมได้เยอะสุดรองลงมาคือดีมากรองลงมาคือ
ดี
ดี
ลองลงมาก็กลาง
กลาง
กลาง
ถ้าสมมติว่าเราโทษ25 ปีถ้าเราได้ชั้นเยี่ยม1 ใน 5 ก็คือ5
ครับ
ปีได้1 ปี
ใช่
ใช่
แต่ถ้าชั้นดีมากก็เป็น1 ใน 4ไม่ใช่
4 ปีได้ปีหนึ่ง 1 ใน 4
หนึ่งในสี่
เอ้ย 1ใน 5อ๋อชั้นดีมากก็ต้อง1
ถูกไหม
ใน 6
อืม
ดีมากคือ 6
ถ้าชั้นเยี่ยม1 ใน
ใช่ใช่
5ดีมากก็ต้อง1 ใน 6 6ปีในปี
6 ปีได้ปี ชั้นดีก็1 ใน 7ไล่ไป
ชั้นดีก็1 ใน 7 7 ปีได้1
ไล่ไป
ปี คราวนี้เขาตัดชั้นเราลงชั้นหนึ่งปุ๊บ มันก็มีผลแล้วนะ
มีผล
มีผลดิ
มีผลเยอะนะ
แทนที่เราได้ออกไวไง
แต่ผมเคยลูดลงลิฟต์เลย จากเยี่ยมลงมาเร็วเลย
ผมก็เคย
ใช่
ถ้ามีเรื่องทะเลาะวิวาทส่วนมากจะรูด
ลูดเลยลูดจากชั้นเยี่ยมเนี่ยไม่ลงมาดีมากนะลงมาเร็วเลย
ส่วนมากจะรูด ลงเร็วเลย ลงเร็วเลยแล้วออฟ
เหรอ
ไม่เลื่อนชั้นอีกปี 6
โอ้ไม่อยากจะคุยด้วยเลยว่ะพวกเร็ว
เนี่ยสำคัญเลย
ไม่อยากคุยด้วยเลยว่ะโอ้โห
มีเร็ว
ไว้หนุ่มมีเร็วระยำหมา
เร็วมาก
อย่ามาจับตัวเอ้ย
ไว้ มีระยำหมานะ
มีเร็ว
อืม
เร็วมาก
เร็วระยำหมา
แล้วก็เร็วระยำหมาโอ้โหนี่
สุดยอดแล้วตัวเนี้ย สุดยอดแล้ว
ชั้ นมีอะไรบ้าง ชั้นแรกคือชั้น
ชั้นกลาง
กลาง
ชั้นกลาง
กลางชั้นดี
ชั้นดี
ดี
ดีมาก
ดีมาก
ดีมากเยี่ยม
ชั้นเยี่ยม
ชั้นเยี่ยมหมดละ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เยี่ยมมากไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
แต่มีไม่เยี่ยม
ไม่เยี่ยมไม่เยี่ยมไม่เยี่ยม
มีญาติ
ญาติไม่มา
ไม่เยี่ยมเยอะ
มีทั้งหมด4 ชั้น
นะฮะ
นะครับชั้นกลางก่อนกลางดีดีมากแล้วก็เยี่ยม
กลาง ใช่
คือชั้นเลวนี่คือว่าคือไม่มีชั้นแหละแต่
ไม่นับ
ชั้นเลวนี่คือไม่มีชั้น
ไม่มีชั้น
ไม่มีชั้น
ชั้นกลางชั้นอะไรชั้นเยี่ยมอะไรไม่มีแต่ที่เขาเรียกว่าชั้นเลวอ่ะเพราะว่า
คือว่าพวกโทษซ้ำโทษซ้ำเข้าบ่อยอะไรประมาณนี้
ชื่อเรียกมาอีก ครับ
คือชั้นเร็วไม่ได้วันลดไง
ไม่ได้วันลด
วันลดโทษ
วันลดนี่เขาให้ยังไงครับอย่าง
ชั้นกลาง
ชั้นกลาง2
ไม่ได้
วันเปล่า
ชั้นกลางได้ปะ2 วันเดือนได้ 2 วัน
สองวันสองวัน
เดือนหนึ่งได้วันลดโทษ2 วัน ชั้นกลางชั้นดี
ได้3 วัน
3 วันชั้นดีมาก
4 วัน
เดือนหนึ่งได้4 วัน
ใช่
ชั้นเยี่ยม
ชั้นเดือนได้5 วัน
โอ้โหเดือนหนึ่งได้5 วัน
ถ้าชั้นเยี่ยมเดือนหนึ่งติดคุกแค่25 วัน
ใช่เดือนหนึ่งติดคุกแค่
25 วัน25 วัน
25 วัน
25 วัน
ถ้าชั้นเยี่ยมอ่ะ
ก็อีก 5 วันไว้ในใจ
นี่ อีก 5 วันได้จัดคือฟรี
เอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ฟรีแต่เราต้องรักษาชั้น
ถ้าไปเกมอะไรก็ที่เก็บไว้ในใจก็
รูด
หายเหมือนกัน
หายหมดเลยอ๋อถ้าเกมทีหนึ่งคือ
หายเลยเขายึด
เขาที่เขาบอกว่าตัดชั้นตัดวันลดงดเยี่ยมญาตินี่แหละตัดวันลด
วันลด ใช่ใช่ สมมติวันลดมี100 วันเขาอาจจะตัดไม่หมดก็ได้ตัด 50 วัน30
วันลดมี100 วัน ครับ
วันแล้วแต่ถ้าผิดหนักอย่างเช่นแทงเขาตายเงี้ยตัดหมด
อ๋อ
ก็รูด
โอ้ตัดหมดรูด วันลดนี่ได้จริง
รูดเลย ได้จริง
ได้จริง
มีชั้นคือได้เลย
แล้วทำไมบางคน ติดเข้าไปปุ๊บอยู่ชั้นเร็วเลยแล้วก็อีกปี6ถึงจะมีชั้น
ก็พวกโทษซ้ำไง
พวกนี้ พวกโทษซ้ำคืออะไรครับ
โทษซ้ำไงคือว่า
รอบที่แล้วเกมยาเสพติดมา
รอบที่แล้วเกมยาเสพติด
รอบนี้โดนยาเสพติดอีก
โดนอีกไง
อ๋อซ้ำซาก
ซ้ำซาก
ซ้ำซาก
ไอ้พวกนี้เข้าไปนี่ไม่มีชั้นใช่ไหม
ซ้ำซาก เร็วเร็ว
ต้องรอปี6ถึงจะมีชั้น
คือขึ้นกลาง
โอ้โหเนี่ยแหละครับไม่เคยติดไงต้องถามก่อน
<laughs>
นี่นะครับเนี่ยก็ฝากบอกน้องๆด้วย ฝากบอกน้องๆด้วยว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือเป็นวิทยาทานนะเป็นแค่เหมือนให้เราถือว่าเราเป็นวิทยากร
ใช่ ครับ
ให้เด็กรุ่นหลังได้เรียนรู้
ให้เรียนหลักเป็น เรียนรู้เป็นที่การเรียนรู้
แต่อย่าเข้าไปสัมผัส
แต่อย่าเข้าไปให้มารับรู้
อย่าเข้าไปสัมผัส
ดูพวกเราพอ
รู้จากเราพอ
มันก็เหมือนกันเปรียบทุกอย่างแหละ
ให้พวกพี่ถ่ายทอดเอา
อยากรู้อยาก
อย่าไปลองเองดิป่ะอย่าไป
ถาม
อย่าไปลองเองเพราะว่า
ลองเอง
ไปนี่โหนี่ติดไม่ต้องเยอะหรอกนะเอาติดแค่7 วันพอ วันแรกนี่น้ำตานอนน้ำตาไหลเลยนะ
หอน
หอนนะโอ้โห มันคือไม่หรอกเข้าไปเนี่ยมันจะแบบว่าไม่ใช่แค่ติดคุกเดียวมันจะไปเจอคนมากมายที่โกหัวเรือพวกเกเรพวกอะไรโอ้
ใช่
ถ้าไปเจอผู้ที่
โห
สารพัดละ
ถ้าไปเจอโจทย์
เจอโอ้
วันแรกทำไงเข้าไปโอ้โห
ขี้แตกอีกตูดบาน
ยังว่าไอ้พวกล่อซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะเข้าไปเจอโจรนะโอ้อยู่ไม่ติดพื้นเลยนะ
ล่อเสือ ใช่ ใช่
พ
ระแวง
อทำท่าจะล่วงพวกกับฟ้าขึ้นพอทำท่าจะล่วงพวกกับฟ้าขึ้น
ไม่ได้นอนง่าย
ปั้งล่วงเหรอ ปั้งล่วงเหรอดึงอะไรอีก
ไม่ได้นอนง่ายไม่ได้นอนง่าย
คือพวกที่มีโจทย์เนี่ยอยู่ข้างนอกพยายามอย่าสร้างโจทย์
ใช่
ไม่สร้างโจทย์เขาบอกว่ามิตรภาพและความดีที่ยืนยาวและมั่นคงนะ
ถูกต้อง
ใช่ใช่
ถ้าเราสร้างโจทย์ไว้เนี่ยอย่างเราไปตีเขา คนละเขตก็จริงไม่เจอกันก็จริงใครจะไปรู้อาจจะ
ใช่
ไม่รู้มาแน่ไม่แน่โลกมัน
พลาด
หายได้
กลม
โลกมันกลมใช่
โลกมันกลม
ใครเข้าไปก่อนก็ได้เปรียบนะ นะเดี๋ยวให้ดูว่าข้างในเนี่ยเขา
หาคำ เล่นอะไรกัน
เล่นอะไรกันนะครับ นี่ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห ขวดน้ำอัดลมนี่นะ
ใช่
เดี๋ยวเข้าไปข้างในจริงๆเลยนะ
ไป
สมมติว่าเรานอนอยู่ในห้องกัน
อ่ะ
เดิมพันกัน3 คน
ครับ
ไปทางนี้ไหมทางนี้ดีกว่าสว่างกว่าอย่างนี้เหรอ
นี่เราเดินตรงนี้ไงเราเดินนี่ไง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาฝาวางเพื่อน
เตะใช่ไหม เอาฝาวาง
ฝาวาง อันนี้
กติกา
ปิดตาหนึ่งข้างเดินมาถึงห้ามเล็งเดินมาแล้วก็ดีดฝ่าให้ล้มห้ามโดนขวดนะให้โดนฝ่านะ
อ๋อ
ผมไม่
ปิดตาเดินมานั่งปุ๊บต้องดีดเลย
ดีดเลย
จ้องแป๊บจ้องแป๊บไม่ได้หรอโอ้
ไม่ได้ไม่ได้
นั่งนานได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้อง
นั่งลงมาปุ๊บก็ดีด
สาธิตหน่อยสาธิตหน่อย
นั่งลงมาปุ๊บดีด
เอาที่ดูเลย
อาจารย์อาร์ตสาธิตก่อนนี่คือการละเล่นในห้องนะครับเดิมพัน
นี่นะครับนี่นะครับปิดตาข้างหนึ่งเดินมา พอถึงปุ๊บเราดีดเลย
ดีดเลย
นี่คือแกล้งไม่โดนใช่ไหม นี่แกล้งไม่โดนเอาไม่โดนจริง
เดี๋ยวให้น้องๆลองไปเล่นดูเอางี้ดีกว่ามีปลายนวมดีกว่า
ห้ามเลย เอาดิ
เอาได้อุ้ย
ใครดีดโดนฝาหยิบไปเลย นะใครหยิบใครหยิบดีดโดนฝาหยิบไปเลย
หยิบไปเลย
แต่ถ้าใคร
แต่ถ้าดีไม่โดน
ดีดไม่โดน นอนกลางมุ้ง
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 โอเคเอา
ไป
เอาเริ่ม
คนแรก กลางมุ้งรอกลางมุ้งรอ
กลางมุ้ง
กลางมุ้ง
กลางมุ้งรอ
กลางมุ้งยังไงดูกลางมุ้งยังไงดูต้องรอให้หมด3คนค่อยลงนะ เฮ้ย
มา
ไม่โดนวะ
ปากกาเป็นเพื่อนกัน
อะไรวะ
มึงสองหลังแล้วมึงสองหลังแล้ว
สองแล้วนะ อันนี้ผมแล้วนะ
โอ้โห
ผมแล้วนะผมแล้วนะ
รีบมาเถอะ
ไอ้เหี้ย
มุ้งมาแล้ว
นี่ดีแล้ว
ไปก่อนอันแรกไปเดิน
ไม่ได้ไม่ได้
กลางรอ นี่กลางตรงนี้
เอา
เอา
เอาได้
ไปกลาง
ได้
เฮ้ย 1,000เสร็จเรา
ให้โดนฝ่านะ
เดี๋ยวเหลืออีก1,000เหลืออีก1,000อยู่
อะไรไปดิ
กลางมุ้งใช่ไหม
ใช่
นี่ซับบ้านรอเลย
สามารถ
ซับบ้านรอเลย โอ้ได้เลยโอ้โหนี่แหละการละเล่นข้างในนะครับเนี่ย เราไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับอันนี้เรามาสนุกสนานกับเพื่อนเฉย
นี่คือรางวัลเฉย
มัน การละเล่นข้างในแต่ข้างในจะเป็นบุหรี่
ใช่บุหรี่
บุหรี่
กาแฟ
กาแฟนม
นม
ประมาณนี้
เอาไว้เดิมพันกันเล่นๆในห้องนะ
ใช่ ครับขำๆ
เอาไว้ ไม่ใช่เดิมพันหรอกเอาไว้เล่นสนุกสนาน
สนุกสนาน
แก้เครียดไป
แก้เครียด
แก้เครียดไปลองไปเล่นดูนะน้องๆว่าจะดีดโดนไหม
ลองดูครับ
โอเคเราก็ขอฝากด้วยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือเอสร่มเกล้านะครับถ้วยร้อนนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือถ้วยร้อนแล้วก็
ครับผม
กางเกงนะครับ
นี่
จับหมูทาดานะครับ
นะครับ
แล้วก็เสื้อทาดานะฮะ สั่งได้ในเพจเอสร่มเกล้านะครับสั่งเลยนะครับ สั่งได้ในเพจเอสร่มเกล้าเท่านั้น
ครับ
ส่วนพี่อาร์ตก็มีผลงานตอนนี้
Facebook อาร์ตใหญ่เพชรบุรี
อาร์ตใหญ่เพชรบุรี
แล้วก็ TikTok อาร์ตใหญ่เพชรบุรี YouTube อาร์ตใหญ่เพชรบุรี
YouTube ก็ทำใช่ไหมครับทำไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
รอติดตามพี่อาร์ตด้วยได้ยินข่าวว่าจะทำเกี่ยวกับ
ของทะเล
เอาของทะเลด้วย
ของทะเลด้วยครับ
ของทะเลยังไง
คือเลี้ยงหอยแมงภู่เลี้ยงอะไรพวกเนี้ย
วิธีเลี้ยงหอยแมงภู่วิธีอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะมีอีกเนี่ยช่วยเหลือ
ช่วยเหลือพวกเพื่อนๆที่ว่าออกมาแล้วไม่มีงานทำ
โอ้โห
หรือว่ามาขายของไม่มีทุนไม่มีอะไร
ไม่มี ทุน
เพื่อนไม่ทิ้งกัน
ออกจากเรือนจำวันแรกไง
เนี่ยเพื่อนไม่ทิ้งกันอ๋อทำคู่กับพี่ทอม
ครับผม
อ๋อนี่คืออยู่คู่กัน
ครับฝากติดตามเฟซผมด้วยทอมท่ายางครับฝากติดตาม
ครับ
ได้ยินข่าวว่าเมียจะไล่กลับบ้านกันแล้วเนี่ยเพราะว่าไม่เข้าบ้านเลยไปด้วยกันสองคนตลอดเลย
เฟซด้วย
<laughs> นี่มีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยไฟบ้างหรือเปล่าเนี่ย โอเค EP นี้นะครับผมเอสร่มเกล้าแล้วก็พี่อาร์ตใหญ่เพชรบุรีพี่ทอมนะครับท่ายางลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โทษครับ
โอ้โหยังเฮ้ยยังคาใจอยู่เลยนะ
ไม่โดนหรอกคิดถ้าผมไม่เปิดตามก็ไม่โดน
อันเนี้ย อ๋อเกมเบอร์ต้าเหรอโอ้โหไม่ได้นี่ไงเพชรบุรีมาแล้วเนี่ยมือปืนจริงๆ
ถ้าผมไม่เปิดตามผมก็ไม่โดน ไม่โดน
ไม่ที่เราดีดโดนเพราะอะไรรู้ไหม เราไม่ได้ดีดฝานะ
ดิขวด
มีขวดเราต้องเล็งให้ต่ำนะ
เราเล็งแบบว่าเล็ง
ใช่
ไม่ใช่เล็งฝา
แต่ถ้าเล็งต่ำก็โดนคน
คือคนเขามีกรรมการนะคนที่ดีดโดนแล้วไม่โดนขวดน้อย
เนาะ
น้อยมันโดนขวดมาแล้ว
เราไม่ดีดฝาไง
นี่ลองเป็นท่านี้เนี่ย ยิงไม่โดนใจเลย เดี๋ยว
เงี้ย
ไม่โดนหรอก
อ๋อเอามือนี้ฝั่งนี้
ไม่โดน
ยิงแล้วเลยนั่นแหละ
แล้วเลย
นี่อ่ะ
โอ้โห
ไม่เราไม่ได้ดีดฝา
โดนขวดโดนขวด
อ๋อ
เราดีดขวด
อ๋อ
โอ้โห ถ้าเราดีดฝาแล้วก็ดีดไม่โดน
โอ้มีการละเล่นเยอะเนี่ยมาเนี่ยผมเล่นแล้วดู
อุ้ย
การเล่นผมเยอะผมหลอกกินบุหรี่เด็กเยอะ นะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนจิ้ม
โอ้โห
เอา
ยังไงวะ จำไม่ได้เลยวะ ใช่ไหม
เอา
เฮ้ยอย่าเพิ่งถ่าย
นี่
เดี๋ยวเขาตัดอ่ะ
จำไม่ได้แล้ว
นี่ทางนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมจะให้จิ้ม
มันจะให้จิ้มมันให้จิ้มคล้ายๆกันแหละ
ไม่ใช่ผมจะให้จิ้มไง
อ๋อมีรัดก็ไม่รัด
เนี่ยสองรูเนี่ยเพื่อนจิ้มอันไหนก็ได้ให้ติดให้นิ้วติด
ผมจิ้มก่อนนะ
อ่ะอันเดียวที่อันเดียวเลือกคนเดียวเลือกคนเดียว
เอสจิ้มก่อนนะ
จิ้มตรงนี้ไหม ถูกไหม แสดงว่ารูบนติดถูกไหม นี่ไหม นี่ เอสเลือก
เมื่อกี้เรื่องนี้ไปแล้วอ่ะเนี่ย
ผมเลือกอันนี้
แสดงเอสเลือกนี้ ทอม
ดึง
อันนี้นี่
น่า แล้วไม่ดึงสองคนเลยมันหลุดสอง
ดึงสองคนก็ติดคน
ติดไงติดคนไง
ก็ติดคนไงถ้า
ใช่เปล่า
รูบนติดแสดงว่ารูล่างไม่ติด
ดึงลอกอ่านแล้วดึงสองคนทีนึง
ไม่ล็อกผมจะล็อกได้ไง เนี่ยให้คนเดียวอ่ะทีนึงอ่ะ เอสเลือกรูนี้ไหมแสดงว่า รูล่างไม่ติด
เออติดเลย
ถูกไหม ถูกไหมเอามาเอสเลือก5 ที ผมว่าเอสเลือก5 ที รูไหนก็ได้เนี่ย5 ทีอ่ะ เนี่ยสองรูเนี่ยอ่ะ รูนี้ไหมแสดงว่ารูบนติด
น่า
เอสมาเล่นกับผมได้ เอสเล่น รูนี้ไหมแสดงว่ารูล่างติด
ไม่มันติดเหรอ หลอกก็เนี่ยมันไม่ติดทั้งรู
ติดดิติดดิไม่ติดได้ไง
อยู่ที่มัน
เนี่ย
แต่ติดไม่ติดอยู่ที่มันดึงมากกว่า
เนี่ย เอสเลือก
เนี่ยเรื่องรูไหนก็ติดอันเนี้ยเรื่องรูนี้ก็ติดรูนี้ก็ติดอ่ะ
เอสเลือกรูนี้ไหมแสดงว่ารูนี้ติด
นะ ไม่หลอกคนใหม่อาร์ต แล้วจะไม่มันโอ้ไม่ เอาแล้วโดนเล่นแล้ว
เอาล่ะ
แสดงว่าเอาติดหลายรูเนี่ยออกมาสองคนแล้วเนี่ย
ก็จะเลือกรูบนแสดงว่าติดไงเราต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์พูดคนเลือก
หลอกเขาไงหลอกเขา
ก็เนี่ยดูนะ
แล้วเราก็มาทำให้มันติดทีหลัง
ไม่มันติดเอง
อ๋อติดมันเอง
ดูที่มือผมนะ
เออ
เอ็มนั่งข้างหลังผมนี่ข้างหลังผมนี่ดูมือผมนะนี่นะเห็นปะ
เออ เนี่ย
เห็นปะ มือผมพลิกเห็นปะนี่ เห็นไหม อันเนี้ยไม่ติด
รูไหนก็ไม่ติด
รูไหนก็ไม่ติดจิ้มไงก็ไม่ติด แต่ถ้าอันเนี้ยแต่ถ้าอย่างเงี้ยติดดูมือนะ ถ้ามือผมฟั่มเงี้ย เห็นไหม ผมนี่มาอย่างงี้ ทำเหมือนเดิม
แต่ว่าฟั่มกับหงายเหรอ
ฟั่มกับหงายถ้าอย่างเงี้ยรูบนติด รูล่างไม่ติด เนี่ยผมแดกบุหรี่วันแม่งไม่รู้กี่กระป๋อง
โอ้ร้ายชิบหาย โอ้มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรอยู่ที่มือ
ใช่ถ้าไม่โกงผมไม่เล่น ของอะ
โอ้โห
ฟังกับหงายเอง
ฟังกับหงายฟังกับหงาย
มือกับหงายมือเองเนี่ยจับงี้ไหมจับงี้ถ้าอย่างเงี้ย นึกออกไหม
แล้วเงี้ยเคยเล่นไหมน่ะ ไม่เคยเล่นแต่เด็กอะใช่ไหม
เคย
เอาเลยลอง ไม่ใช่เงี้ยไม่เคยเล่นแล้ว
ไม่เคยเล่น
ใครเคยเล่นอย่างเงี้ย นี่ไงนี่ไงมา
จำไม่ได้ จำไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะไม่เล่นนานอย่างนี้ป่ะ ใช่ไหมสอดลงยังไงวะมิ้น
ลองดู
ยังไงจำไม่ได้อย่างนี้ป่ะ อย่างนี้ป่ะจำไม่ได้ใช่ไหม
ผิดได้ละ ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นเลยเคยเล่นแต่จำไม่ได้
คนเราเป็นคนเยอะ ใช่ป่ะเอาเลยป่ะ เดี๋ยวผมจะให้อันเนี้ยไปอยู่ในเชือกเอามือชี้งี้
ให้เอากลมๆเนี่ยเหรอ
ผมจะเอาอยู่ในเชือก
ไงวะ
ตรง เห็นไหม รูดมา นะเฮ้ยอย่าพึ่งดิ
เอา
ใจเย็นดิ
เพื่อนหลุดมือไงเฮ้ยอันนี้มันมีรูไหมเนี่ย
ไม่มี ผมหยิบมาจากกี้เนี่ย
ไม่มีรู
เห็นไหม เห็นไหม มองไหมนะ ดูนะดูมือผมนะดูมือผมให้ดีนะ
เฮ้ย
ผมไม่ได้ออกจากนี้ด้วย
ของเล่นเยอะจริงๆเลยเพชรบุรีเนี่ย